กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมเบฟฟันชาแนลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม The Seven Deadly Sin Grand Cross หรือ 7 บาปนะฮะเราจะเรียกกันง่ายๆอย่างนี้นะครับผมอย่างที่ผมสัญญาไว้นะครับผมว่าผมเนี่ยจะมาทำวิธีการนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกม 7 บาปนะฮะในรูปแบบของเต็มจอผ่าน Emulator ในคอมพิวเตอร์กันได้นะครับผมซึ่งหลายๆคนนะฮะที่เล่นในมือถือเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องเล่นเป็นในแนวตั้งใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เข้ามาเล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับผมก็เล่นแนวตั้งเหมือนกันฮะ <laughs> แต่ว่ามันมีวิธีที่จะทำให้เราสามารถที่จะเล่นแบบแนวนอนเต็มเต็มตากันได้นะครับผมบอกก่อนนะฮะว่า part นี้หรือการเล่นเกมนี้เนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนหรือว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินอะไรแต่อย่างใดเกี่ยวกับเกม 7 บาปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะหลายๆคนนะฮะที่เข้ามานั่งรับชมคลิปนี้ถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการทำเนี่ยนะฮะก็ง่ายมากครับผมเพียงแค่เพื่อนๆนะฮะทำการโหลดเกมผ่านโปรแกรม LD Player นะครับผมนะตามนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ชื่อไว้ให้นะครับผมใต้คลิปแต่ว่าเอาไป search กันเอาเองนะครับผมซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ใน Google ปกติเลยนะฮะหลังจากที่เราทำการติดตั้งกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับผมให้เรานะฮะมาทำการกดตรงนี้ครับผมนี่ฮะที่จะเป็นรูปฟันเฟืองทางด้านขวามือนะครับผมนี่ฮะตรงตั้งค่าเลยนะครับผมแล้วเพื่อนๆจะเห็นหน้าตาของจอเป็นแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะฮะดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผมจะเป็นแบบแท็บเล็ตนะครับผม 1920 x 1080 DPI 280 นะครับผมในส่วนของ CPU นะฮะเราก็ปรับไปนะครับผมยิ่งเยอะก็จะยิ่งทำให้โปรแกรมนะครับผมทำงานกับเกมนั้นได้อย่างลื่นมากยิ่งขึ้นแรมนะครับผมก็ใส่ไปเท่าที่มีนะครับผมขั้นแนะนำก็คือ4กิกนะครับผมแต่ว่าผมมีเยอะหน่อยผมก็เลยใส่ไปเป็น8กิกเผื่อบางทีมันไม่พอนะครับผมเหลือดีกว่าขาดครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นวิธีการที่จะทำให้ตัวเกมนะครับมันทำการปรับหน้าจอนะครับผมเป็นในแบบแนวนอนกันได้นะครับผมนั่นก็คือกดเข้ามาที่พื้นฐานนะครับผมเลือกบังคับใช้หน้าจอแนวนอนนี่คือการบังคับนะครับผมปรับแค่อย่างเดียวพอฮะ กดบันทึกการตั้งค่าครับผมแล้วให้คุณนะครับผมกดกากบาทด้านบนกดคำว่า restart 1ครั้งครับผมหลังจากที่เพื่อนๆ restart กันแล้ว1ครั้งนะฮะให้เพื่อนๆลองเข้าเกมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คราวนี้นะฮะเราจะเข้าเกมไปนะครับผมพบกับเกม7บาปของเรานะครับผมที่เป็นในรูปแบบของ เต็มจอแนวนอนน่าดูโอ้โหภาพใหญ่เบิ่มเลยนะฮะ นี่ครับผมเป็นไงฮะภาพจอใหญ่มากนะครับผมคือก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยเรียกว่าเพลิดเพลินนะครับผมเพลิดเพลินไปกับภาพนะฮะที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม นี่ครับผมก็ดีนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าเราเล่นในมือถือการเล่นในแนวตั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการเล่นที่สะดวกที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับผมแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เขาจะให้มาแต่ว่าถ้าหากว่าเราเล่นในคอมเนี่ยนะฮะ คือจอเราใหญ่ไงแต่เราโดนบังคับให้เล่นจอเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้หงุดหงิดกันได้เล็กน้อยนะครับผม <laughs> เพราะว่าในมือถือนี่มันเล่นมือเดียวได้ใช่ไหมอย่างนั้นมันก็สะดวกดี แต่ในนี้เนี่ยนะครับผมบางทีมันจอใหญ่เกินพิกัดไปหน่อยนึงนะครับผมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทำเต็มจอได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่อาจจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีที่จะเล่นเกมนี้ได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพแบบเต็มจอนะครับผมหลังจากนี้เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเกมนี้กันได้แบบเต็มเต็มตานะครับผมสำหรับ part นี้หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่างไร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย ติดตามคลิปใหม่ๆของเกม 7 บาปได้จากช่องผมเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวตัวละครต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับ part นี้หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัย เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ